ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงเช้านะครับของวันถัดมาแล้วนะตอนนี้ที่อยู่อำเภอเมืองตราดนะครับเดี๋ยวซันจะเดินไปพิพิธภัณฑ์นะพิพิธภัณฑ์จังหวัดตราด อยู่ฝั่งทางนี้แหละ ไปชมพิพิธภัณฑ์กันสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวค่อยเดิน ไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปคาเฟ่พักผ่อนสักครู่ หลังจากนั้นเราค่อย นั่งไปแบบขนส่งอีกทีหนึ่ง คือตอนนี้ <laughs> ร้อน อากาศแบบว่า คือแล้วที่สำคัญน่ะ เขาบอกว่าอากาศจังหวัดตราดเนี่ย เป็นหนึ่งใน25จังหวัดนะที่แบบ แดดแรงมากที่มันทำให้ ผิวเราไหม้ได้เขาบอกว่า ควรจะออกแดดไม่เกิน15นาทีเพราะมันจะมีผลต่อ ดวงตานะมันจะทำให้แบบ มีผลต่อการมองเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็ มีผลต่อ DNA งงเลยออกแดด มากกว่า15นาทีคือมีผลต่อ DNA เลย <laughs> อันนี้คืออ่านข่าวมาเนาะ เลยแบบ โอ้สุดยอดแต่ร้อนจริง ร้อนแบบ ร้อนแสบอะ ช่วงกลางวันอะ อันนี้ท่าเสด็จร5เราพาไปดูเมื่อวานมันจะก็เป็นแบบเป็นคลองเป็นริมคลองอะไรทั่วไปนะครับแต่ว่าแถวเนี้ย เขาเป็นแบบเป็นตึก เก่าๆตึกโบราณโบราณกันเยอะเหมือนกันเนาะ ไปเดี๋ยวลองดูจริงๆตรงนี้ถ้าเรามาวันเสาร์อ่ะตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินหมดเลยนะ แต่พอดีว่า <laughs> วันนี้วันอะไรรู้ไหมวันนี้วันศุกร์ <laughs> วันศุกร์คือเรามาเมื่อวานวันพฤหัสนะครับแล้วก็วันนี้วันศุกร์เราก็จะแบบนอนแค่ในเมืองตราดเนี่ยแค่หนึ่งคืนเพราะว่า ซันมาจากเกาะหมากเนาะ มาจากเกาะหมากก็เลย นั่งรถมาที่ในเมืองมาแบบนอนเล่นในเมืองสักหนึ่งคืนอะไรเงี้ย มาหาเดินชม สถานที่ท่องเที่ยวของในอำเภอเมืองจังหวัดตราดนิดนึง เดี๋ยวขอเข้าร่มกัน ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ พิพิธภัณฑ์ ตอนนี้ซันเดินมาถึงจุดนี้นะครับ เอ๊ะ เขา เลื่อนเปิดได้ปะ อ๋อเปิดได้อยู่ แต่ว่าไม่เข้าไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ดู อ๋อ นี่เลยเอ้า ฝั่งนี้ไม่มี คือถ้าจะไปอ่านข้อมูลต้องไปอ่านด้านในนะ นี่ บรรยากาศ ให้ดูประมาณนี้แหละ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดิน เอ๊ะ มันต้องเดินไปฝั่งนู้นน่ะ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ตราด โอ้ยหุยไอติมกะทิ น่ากินเชียวอ่ะ ไอติมกะทิขนม โน่นตรงนู้นวัดไผ่ล้อมที่เรามาเมื่อวาน วัดไผ่ล้อมก็คือเป็น วัดที่ มีเจดีย์แล้วก็มี ให้อาหารปลาเลยด้วยนะเฮ้ยคาเฟ่น่ารักจัง อ๋อเป็นคาเฟ่แบบเล็กๆน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเดินต่อเดินต่อ อ๋อวิทยาลัยสารพัดช่างตราดนะครับอยู่ด้านหน้าของเรา อยู่ใกล้ๆกับวัดไผ่ล้อม อ๋อเดินมาฝั่งนี้จะเจอโรงเรียนอนุบาลตราดนะครับ เฮ้ย อันนี้ อ๋ออันนี้สำนักงานเทศบาล โอ้ยนั่น ร้านน้ำเหรอ ร้านน้ำจะขายดีนะ เป็นแบบรถช่องสิงคโปร์ จะขายดีเพราะมันร้อน นี่ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ถึงแล้วอันนั้นคือ ศาลากลางจังหวัดนะครับ นี่ พิพิธภัณฑ์สถานเมืองตราด พิพิธภัณฑ์เมืองตราดนะครับ อ๋อ ทำไมเขาปิดหมดเลยเหรอ เขาไม่ได้ให้ขึ้นไปชมด้านบนใช่ไหม เขาปิดหมดเลยอะ หรือว่าเราต้องไปติดต่อตรงไหน อู้แดด แบบ มันเป็นแบบว่า เหมือนบ้านเก่าอะเนาะโบราณโบราณเนาะ อ๋อ มาเดินเข้าไปได้ โอ้ดูเสา ให้ดู อันนี้คือแกลเลอรี่เมืองตราดครับ อันนี้เป็นชาวคณะเมืองตราดเดินทางเป็นขบวนเรือเพื่อไปทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพ.ศ. 2495 โอ้ นานมาก ทางนี้ก็มีสภาพความเสียหายของเรือหลวงธนบุรีภายหลังถูกโจมตีจากกองเรือยุทธการของฝรั่งเศสในพื้นที่หมู่เกาะช้างและทะเลหน้าแหลมงอบนะครับ อันนี้คือแหลมงอบที่เราไป เกาะหมากมา นี่มันก็จะมีแบบ รูปภาพต่างๆให้เราชม อันนี้เป็นด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนเนี่ย เหมือน สามารถชมด้านบนได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะแบบ สามารถที่จะ ถ่ายได้ไหมนะอุ้ยรองเท้าอ๋อนี่ไง รูปภาพ ต่างๆนะครับ เราอ่านข้อกำหนดของเขาแล้ว ก็คือสามารถที่จะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรต่างๆได้นะครับตามข้อกำหนดนะฮะแล้วก็ อาจจะไม่สามารถนำกระเป๋าอะไรต่างๆเข้าไปได้เนาะ จากศาลากลางสู่พิพิธภัณฑ์อ๋ออันนี้คือเป็นศาลากลางเดิม จากศาลากลางสู่พิพิธภัณฑสถาน อาคารพิพิธภัณฑ์เมืองตราดตั้งอยู่ตำบลบางพระอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2465 เพื่อเป็นศาลากลางจังหวัดตราดนะครับลักษณะเป็นอาคารสถาปัตยกรรมอาณานิคมสร้างเป็นเรือนไม้เสาปูนยกพื้นใต้ถุนสูงหลังคาทรงปั้นหยาเมื่ออาคารชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลากระทรวงมหาดไทย เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยต่อบุคคล บุคลากรและผู้มาติดต่อราชการจึงสร้างอาคารกลางจังหวัดตราดขึ้นใหม่นะครับ นี่เลยซึ่งอาคาร ศาลากลางก็อยู่ตรงนู้น มีเสด็จพ่อร.5อยู่ด้วยนะฮะ มีรัชกาลที่5อยู่ด้านหน้าแล้วก็อยู่ใกล้กันอันนี้จะเป็น ศาลากลางเก่า อ๋อศาลากลาง อาคารเก่าดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ศาลากลางเก่าก็คือกลางเก่ากลางใหม่นะไม่ใช่ นี่เลยนะครับ โอ้สวยอยู่ ตึกเขาแบบ ยังดีอยู่นะอันนี้น่าจะแบบบูรณะซ่อมแซมมาแล้วเนาะ ค่าเข้าชมนะผู้ใหญ่10 บาทค่าชมเด็กน้อย5 บาท <laughs> ชมเด็กน้อยน่ารักจังเลยอู้ลูกน่ารักจังเลยค่าชมเด็กน้อย <laughs> คนละชม ค่าชมผู้ใหญ่กับ <laughs> พอแล้วไม่เล่นละค่าชมเด็กน้อย5 บาทนะครับค่าเข้าชมต่างชาติ30 บาทนะครับ นี่เลยไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนี่เลยนะครับอาคารพิพิธภัณฑ์ เมืองตราด ค่าธรรมเนียม10 บาท เปิดประตูเมืองตราด ปัจจุบันตราดเป็นจังหวัดชายแดนด้านตะวันตกด้านตะวันออกของไทยระยะทางจากกรุงเทพถึงตราดประมาณ315 กิโลเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าข้อมูลเมืองตราด ให้ดูด้านนี้ ตราดชีวิตหลากสีสันบนถิ่นเกาะครึ่งร้อย โอ้โห ใช่ตราดเกาะเยอะจริง โอ้ ตกใจนึกว่าใครมายืนอยู่ตรงนี้ ว่าอันนี้แบบเห็นเหมือนเห็นในหนังเนาะในหนังมันจะมีเป็น แบบตลาดอะไรเงี้ยคุณลุงคุณป้าก็จะขายของ อันนี้คือ อ๋อสแกนเพื่อแบบดูข้อมูลนะครับ ก็สวยดี เดี๋ยวนี้ มีแบบว่า หลายชนชาตินะ จีนไทยอะไรเงี้ย ชาวจีนเนี่ย ชาวจีน ชาวไทย น่าจะมีมุสลิมด้วยนะเห็นภาพผมเนี่ยมุสลิมเชื้อสายเขมร ชาวยวนชาวชองนะฮะ อยู่ด้านใน อันนี้เดี๋ยวเรามาดูประวัติศาสตร์เมืองตราดกัน โอ้โห จังหวัดตราดสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์คือช่วงเวลาที่มนุษย์จะรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรเพื่อใช้บันทึก สื่อสาร เขาจะมีข้อมูลไว้ให้ มาดูด้านนี้อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย กลองมโหระทึกอ๋ออันนี้เป็นแบบจำลอง ไม่ใช่ของจริงนะจำลองมา กลองมโหระทึกอันนี้ไง ใช่ไหมกลองมโหระทึกอ๋ออันนี้คือแบบ ตัวจำลองเนาะ ยังไม่ใช่ของจริง เป็นแบบจำลอง นี่คืออะไรอะ ขวาน โอ้โหอันนี้คือขวานหินนะทุกคน ขวานหินขวานหิน อันนี้ก็เป็นเศษชิ้นจากขวานหินขัดนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบขวานหินขัดเหมือนกัน เขาก็เก่งเนาะที่แบบว่า ทำเป็นขวานหินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ คนสมัยโบราณ กำหนดอายุ สมัยทางวัฒนธรรมในประเทศไทย อ๋อเนี่ยมียุคหิน ยุคหินกลางยุคหินใหม่ยุคโลหะ ยุคสำริดยุคเหล็ก ก็มาเข้าเป็นสังคมล่าสัตว์สังคมเกษตรกรรมสังคมเมือง สังคมโพสโตซีนสังคมไฮโล โฮโลซีนไม่ใช่ไฮโล เดี๋ยวดูนะ สวยอุ้ยตรงนี้สวยจัง ไฟแบบว่าสวยจ้ะ อ๋อนี่เขาก็จะมีแบบบอกว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ สมัยอยุธยาโอ้ตรงนี้สวยจัง ไฟสวยอ่ะ อ๋อ นี่มีพระ พุทธรูป วัดในจังหวัดตราดสมัยอยุธยา มีวัดบุปผาราม วัดคอวัดโพธารามวัดท่าพริก โอ้อันนี้เป็นแบบว่าเป็น เมืองท่านะเมืองตราดสมัยอยุธยา มีเรือสำเภาจีน มาเยอะแยะเลย ตรงนี้สวยดีเดี๋ยวลงกัน ฝั่งทางนี้เป็นอะไร อ๋อนี่ฝั่งทางนี้ก็ เนี่ยตุ๊กตารูปสัตว์นะครับ ภาชนะดินเผาเคลือบสีขาวนะครับภาชนะดินเผาเคลือบสีเขียว มีแบบมีเยอะแยะเลยทุกคน วัดในจังหวัดตราดที่สร้างสมัยธนบุรีนะครับวัดโยธานิมิตรวัดโบสถ์นะฮะ อันนี้คือเมืองตราดนะครับ อ๋อ ทำสวยเชียว ทำเหมือนมากเลย เวลาเราไป museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจะนึกถึงแบบ Night of the Museum หรือเรื่องอะไรนะใช่เรื่องชื่อนี้ไหม ใช่ไหม เราดูประมาณ 2-3 รอบ ชอบคือพอกลางคืนมาปุ๊บ ทุกอย่างก็จะ มีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในหนังอ่ะ อันนี้คือ ไหสี่หูนะครับ คือถึงขนาดว่า มีแบบเปลือกหอยมีหอยอะไรมาจับมาหมดแล้วนะ น่าจะล่วงอยู่ในน้ำนะที่คิดว่านะ อยู่ในทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแบบไป สามารถที่จะเอามาได้อะไรเงี้ยเนาะ เขาก็จะมีแบบข้อมูล ไว้ให้ชมนะครับ วัดบุปผารามแหล่งที่ตั้งชุมชนเมืองตราดสมัยอยุธยาแล้วก็รัตนโกสินทร์นะครับ โอ้โห วัดบุปผาราม พิพิธภัณฑ์วัดบุปผารามอ๋อที่วัดบุปผารามก็มีพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน นี่อันนี้คือ feel แบบ บ้านแบ้ <laughs> feel บ้านแบ้ ให้ดูบรรยากาศนะฮะ อ๋ออันนี้คือ อ๋อเลซิดัง อ๋อมันเป็นเนี่ยจริงๆอะที่ตราดเนี่ยจะมีเป็นแบบบ้านโบราณโบราณอ๋อนี่ไงที่เราไปเจอก่อนหน้านี้ที่เราเดินมา อ๋อ นี่ไงเลซิดังกัมปอต เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้3ชั้นหลังคาปั้นหยา เลซิดังที่เราเดินผ่านไปแล้วเราไม่ได้เข้าไปข้างในอ่ะ เนี่ย อาคารเดียวกันเลย สมัยรัชกาลที่5สวยดี พระแสงราชสตราประจำเมืองตราดนะครับ โอ้ อ๋อจำลอง เขาจำลองมาให้ดู นี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประพาสเมืองตราด เมื่อนานมากแล้ว หมดแล้วมั้ง อ๋อเหตุการณ์ยุทธนาวีเกาะช้าง อ๋อมัน เรือ เดินทางสู่อดีตอันเฟื่องฟูของย่านการค้า ย่านการค้าเก่าแก่ในเมืองตราดนะครับ สวยดี อ๋อนี่เขาก็จะมีแบบรูปภาพอะไรต่างๆไว้ให้ดู เนี่ยที่เราไปเมื่อวานอ่ะ เนี่ยที่เราไปเมื่อวานเลย แต่ว่าหรือเปล่า <laughs> หรือคนละที่น่าจะเป็นที่เดียวกันปะไม่แน่ใจ อ๋อ ร้านเครื่องถ้วย นี่มีแบบว่าถ้วยชามถ้วยโถโอชามอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลย เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นร้านค้านะครับ สวยดีเนาะเขาทำอ่ะ อันนี้เป็นร้านเครื่องเทศนะครับ นี่ร้านเครื่องเทศเยอะจัง ร้านขายสมุนไพรและเครื่องเทศตลาดใหญ่นะครับ นี่สองที่ อันนี้ตลาดขวาง ตลาดขวางอยู่บริเวณหัวถนนชัยมงคลซึ่งเชื่อมต่อกับตลาดใหญ่ลักษณะเป็นซอยเล็กๆนะครับ นี่อันนี้มีร้านทองนะครับร้านทองสมัยโบราณเหรอ การทำทอง ร้านทองนะครับร้านถัดมาเป็นร้านเบตเตอร์เล็ดนะฮะ ก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์จับปลาอุปกรณ์การใช้ชีวิตมีหมวกมีงอบมีอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยวิธีสามมะม่วง <laughs> ตลาดท่าเรือจ้างอ๋อเนี่ยตลาดท่าเรือจ้าง อยู่ไม่ได้ไกลจากนี่นะแต่ว่าเดินไม่ไหวร้อน อ๋อ อันนี้คือ เป็นแบบ ศาลาราชการุณนะฮะ เนี่ยบรรยากาศภายในนะครับ ตรงนี้เป็นโซนอาหารถิ่นเมืองตราดนะครับ นี่เนี่ยมีแบบ ชุมชนเปร็ดใน ต้มส้มปลามะม่วงหาวมะนาวโหโอ้ มียำวุ้นหมาน้อย ยำวุ้นหมาน้อยชุมชนช้างทูนนะฮะมีแบบ ของหมูต้มใบชะมวงนะฮะเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูฝั่งด้านนี้ว่ามีอะไร อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องใช้ต่างๆ นี่ ผัดหมี่ผัดอะไรเงี้ยนะ เยอะแยะเลย อุ้ยอันนี้ <laughs> สวยชอบเหมือนของจริงเลย น่ากินเลยอะ ทำเหมือนมากเลยน่ากินมาก อันนี้เป็นซอย นี่เป็นซอย ของกินนะแจงรอนย่าง แจงรอนย่างแกงหอยพอกใบชะพลู อ๋อนี่แบบปูไข่ตะกายดาว อ๋อ อุ้ยอันนี้น่ากินนะ ข้าวเกรียบยาหน้านะฮะ เนี่ยของกินเยอะมากมาย ไปตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดตราดนะครับที่เราพามาเยี่ยมชมนะ ค่าธรรมเนียมในการเข้าเยี่ยมชมคนไทย10 บาทนะครับถ้าเป็นเด็กก็5 บาทนะครับแล้วก็ต่างชาติ30 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ นี่ศาลากลางสู่พิพิธภัณฑ์ ไปเดี๋ยวไป เอากระเป๋าแล้วก็ ไปที่อื่นต่อ <laughs> โอ้แดดข้างนอกก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะสุดยอดเลยอะ นี่นะครับ พิพิธภัณฑสถานเมืองตราดจังหวัดตราด Trat Museum Trat Province นะครับ ตอนนี้ฉันก็เดินจากพิพิธภัณฑ์นะครับมาอีกฝั่งหนึ่งเลย <laughs> เดินประมาณ950 เมตรนะครับก็จะมาเนี่ยเห็นรู้สึกว่าจะเห็นวัดไกลๆแล้วเดี๋ยวจะไปไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวแวะคาเฟ่แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ เหมือนออกกำลังกายเลย <laughs> เพราะว่าเหงื่อเยอะมาก เหงื่อแบบว่า ไหลท่วมท้น เฮ้ยอันนี้อ๋ออันนี้วัดกลางที่เรามาเมื่อวานด้านข้างไปเดี๋ยวเดินไปวัดด้านหน้ากันนะ ด้านหน้าของเรานี่คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดตราดนะครับเดี๋ยวเราก็ เข้าไปด้านในนิดนึงไปไหว้นิดนึงเนาะ แต่ว่าเสาหลักเมืองเราไม่ได้ไปนะ อันนี้คือ หรือว่าเสาหลักเมืองก็อยู่ตรงนี้ ไม่อันนี้น่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเฉยๆเนาะ มา บอกว่าวันเกิดเสาหลักเมืองอ๋อเสาหลักเมืองอยู่ตรงนี้เหรอ สาธุ อากาศ ร้อน อากาศร้อนดี แต่ก็ไม่ได้ร้อนมาก โอ้นี่ไง ไปไหว้ตรงข้างหน้า ตอนนี้ซันเดินมาถึงที่วัดโยธานิมิตรแล้วนะครับ ในบรรยากาศก็ประมาณนี้คือเขาอยู่ระหว่างการแบบบูรณะ ต่างๆอยู่ โอ้ สีทองเหลืองอร่าม สวยงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> อ๋อเนี่ยเขากำลังแบบ มีการก่อสร้างมีการบูรณะอะไรอยู่เนาะ ก็อาจจะพาเดินดูเล็กน้อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่ <laughs> แดดเริ่มร้อนละ ไปดูอาคารหลังเก่าบทหลังเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะออกด้านข้างเนี่ย คือตรงนี้มีพระเจ้าตากไง ไก่ก็จะเยอะนิดนึง คือตรงไหนที่มีพระเจ้าตากก็จะ มีไก่ อ๋อออกประตูเล็กได้ ไป เดี๋ยวเดินต่อนะครับก็เดี๋ยวเนี้ยแวะไปน่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แล้วล่ะแล้วคือบ้านเมืองเขาก็จะเป็นแบบว่า เป็น <laughs> ไม่มีร้านยาดองด้วย ถนนเส้นนี้น่าจะเป็น มีตลาดนะตอนกลางคืนนะตอนเย็นนะ เอ๊ะเราต้องเดินไปทางฝั่งไหนนะ แล้วคือตอนนี้คือเดินมาประมาณแบบ น่าจะกิโล2 กิโลแล้วมั้ง <laughs> อันนี้วัดอ๋อวัดบุพารามอยู่ทางฝั่งซ้าย แต่ไม่ไปแล้วล่ะเพราะว่ามันจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถ แล้วคือ ต้องไปอันนี้อีก เนี่ยวัดบุพารามไปฝั่งนี้แล้วน่าจะต้องไปฝั่งนี้นะ ไปทางซ้ายไปทางขวามือ แล้วก็เดี๋ยวทะลุไป อันนี้ ทะลุไปที่ ขนส่งนะครับ ทุกคน เดินมาเรามาเจอ ร้านริมคาเฟ่นะครับเปิด 9 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งนี่ไปแวะในร้านนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็คือออกไปด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็ขนส่งละแต่ว่าเรามาพักผ่อนกันก่อนดีกว่าอากาศร้อนไม่ไหวไม่ไหวอ๋อนี่ด้านในเขามี คนเยอะแยะเลยอะ ริมคาเฟ่กินอะไรดี ไป ได้มาแล้วนะครับอันนี้จะเป็น ลาเต้ปั่น นะแล้วก็บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก เดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะไปที่ขนส่งนะครับแล้ว ก็จะเดินทางไปจังหวัดถัดไปนะครับเจอกันที่ ขนส่ง